อันนี้อุปกรณ์ดักกบค่ะ แงบ ภาษาบ้านข้อยเอิ้นแงบ แงบใส่กบจ้ะ ปกติจะใส่ยามปลาขอนเนาะจ้ะ ยามน้ำบกเนาะ น้ำขอนแจกันแท้จ้ะ แจนา อันนี้ลองใส่เบิ่งจ้ะ จักสิได้บ่ได้ มีหกอันจ้ะ อันนี้ก็สิเอาใส่ปลาเนาะค่ะ ปกติกบมันสิมากินปลาขอนนำแจงานนา มันก็สิได้ยินเสียงปลาดิ้น อันนี้เทิงปลาเป็นแน่ปลาตายแน่จ้ะ ปกติก็ใส่ปลาเข็ง เพราะปลาเข็ง หรือปลาหมอนานี่จ้ะ มันสิดีดน้ำแฮงเนาะจ้ะ แล้วกบมันก็สิฮู้ว่ามีปลาเนาะจ้ะ มันก็สิมากินปลาเนาะ ลองใส่เบิ่งค่ะ เดี๋ยวมื้ออื่นเราจะมาเบิ่งผลงานกันค่ะ นี่วิธีใส่จ้ะ เอาปลาใส่เข้าไปในแงบเลยเนาะค่ะ นี่สิใส่ทั้งปลาเป็นปลาตายเนาะค่ะ ปลาตายมันก็สิถืกกลิ่นคาว ใส่ซุมอีปูซุมกบก็สิมากินปลามันนะคะ มันก็สิถืกกลิ่นคาว ถืกกลิ่นคาวปลาแน่ ได้ยินเสียงปลาดิ้นแน่เนาะค่ะ ปลาอีเดิด อุ๊ย เห็นกบหลายอยู่จ้ะ มื้อไต่เขียดเนาะค่ะ แม่ แล้วเฮายามเทื่อเดียวตอนเช้าเลยบ่ เฮาก็ยามตอนเช้าเลยบ่ กลางคืนเฮาก็บ่ไปยามคือเบ็ดแม่นบ่ ใส่ไว้เลยแม่นบ่
ปลานั่นเอาวางไว้นำน้ำ
เออ
หาเขาเอง
นั่นละ อันนี้ใส่เทิงปลาเป็นปลาตายเลยนี่ ปลาเป็นมันมีบ่หลาย มีสองสามโตหนึ่ง ปลากระเดิดตั่ว ไปจ้า ไปใส่แงบกัน แงบ ภาษาบ้านข้อยเอิ้นแงบ ที่ดักกบ มีหกหลังค่ะ เดี๋ยวมื้ออื่นจั่งไปเบิ่งผลงานกันเนาะค่ะ ไปค่ะ ไปใส่แงบกันค่ะ มายามเบ็ดค่ะพี่น้อง โอ้ย ฝนตกเนาะค่ะ ฝนตก กบบ่กินเหยื่อ ฝนตกกบบ่กินเหยื่อเด้ บัดนี้ฟ้าวแท้ๆ นี่ กินแห้วแท้ๆ มื้อนี้ นี่ อยู่คือเก่า เบ็ดฉันอยู่เหมือนเดิม โอ้ย ขี้กระเดียนก็อยู่คือเก่า ดิ้นตะแนวตะแนวคือเก่าจ้า ฝนตกกบบ่กินเหยื่อ ไปจ้า ไปเบิ่งเรื่อยๆ จ้า มื้อนี้ใส่ 30 หลังจ้า ขี้กระเดียนก็หายากเนาะค่ะ ไปค่ะ ไปลุ้นไปเรื่อยๆ ค่ะ เขียดอีโม่ ได้เขียดอีโม่หนึ่งตัวจ้า บ่ได้ใส่เบ็ดเด้อ จับเอา แล่นคุบเอา ไป หมาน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  ตัวแรกแฮงหมานจ้ะ มาแล้วหนึ่งตัว กบน้อยจ้ะ หนึ่งตัวมาแล้วจ้า ตัวแรกแหกหมาน โอ้ย โดด โดดนี้ จ้ะ โอ้ย บ่มีคนถือกล้องให้บัดนี้ เดี๋ยว ปลดกบออกก่อนเด้อค่ะ มาดูผลงานแงบ นี่จ้า ผลงานแงบจ้า
แต่ว่ามันขึ้นฝนค่ะ ปลายังแน่บ่ยังแน่ กลับไปบ่หัน
มาปลดให้แน่นะ ถ่ายมือหนึ่ง ปลดมือหนึ่ง หลุดแท้ๆ นะ เอาตอกคัดไว้เต็มจังอยู่นะ เห็นบ่ เดี๋ยวเบิ่ง ตอก
เอาตอกห้อยเขานี่ก็เกี่ยว ห้อยก็เกี่ยวตัว
อันนี้ติ ฝาเปิดเลยยัง เดี๋ยวโตดขึ้น นี่มันมาผิดอ่ะ
แต่ออกบ่
หึ บ่ออกดอก มันอยู่พี้ทางลุ่ม
แต่ว่าตัวนี้มันมาตายเลย
บ่เท่านี้ มาตายจังไดนี่ ถูกไป
นี่บ่
นี่นะ นั่นเด้
อือหือ
กบอีกกบ
มาเด้
เอา จับเอาไหม เดี๋ยวให้เบิ่งแหน่ โอ้ย กบหนุ่ม กบหนุ่ม ตัวพ่อนมๆ อันที่สอง อันที่สองจ้ะ ออกได้บ่ล่ะ จะถือไว้ให้ข้อย ถือไว้ซื่อๆ ถือให้มันแนมเห็น แนมเบิ่งจอนี่ เห็นบ่ เห็นข้อยบ่
มันแล่นหนีล่ะ
จะไปกดหันเว้ย บอกว่าถือไว้ซื่อๆ
ถอน
สิล่ะ มันโดดหนีแล้ว อันนี้ตัวน้อยนี่ เห็นบ่นี่ กบบ่แม่ กบหรือเขียด
กบ ตัวน้อย
ไว้เอาอยู่
มันกบใหม่อยู่
กบน้อย
มันเฮ็ดจั่งใด
เนี่ย ถือไว้ก่อน มันก็สำรวจก่อน อันนี้บ่มี เงียบกิ๊บ เงียบกิ๊บ ปลาเข็งยังอยู่ เอาไปใส่ไว้ใหม่บ่
เออ เพราะว่าเขาว่าให้เกี่ยวเขาบ่มีหยังเกี่ยว
ผลงาน กบ อันนี้กบหรือเขียด เขียด
เขียดน้อย
ได้กบสามตัว เขียดโม่หนึ่งตัว ใส่เบ็ด ใส่เบ็ดได้กบหนึ่งตัว อันนี้เขียดโม่จับเอา แงบได้กบสองตัว นี่ละจ้ะผลงานมื้อนี้ เบ็ด 30 หลัง แงบหกอัน
คู่ปีได้เป็นโล 2 โล อย่างนี้
ปีนี้ปูก็บ่มี กบก็หาย ไป เดี๋ยวสิไปใส่แงบไว้คือเก่า ใส่กลางเว็นก็ได้อีแม่ว่า แต่ว่าเบ็ดบ่ใส่จ้ะ เดี๋ยวไก่มากิน